จิมมี่จุเล่ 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 ฟีโน่ น้ำมันนี่มาน้ำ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 มา น้ำมาน้ำมาน้ำมา สตีฟ no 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 เอา ฟีโน่ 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 ฟีโน่ขอมือหน่อยขอมือขอมือโน่ไม่นอนบนมือโน่ขอมือ ฟีโน่ ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็วฟีโน่ขอมือหน่อยเร็ว ฟีโน่ขอมือหน่อยเร็วฟีโน่ขอมือหน่อยฟีโน่ขอมือหน่อยฟีโน่อย่ากัดมือฟีโน่ไม่เอาไม่กัดมือฟีโน่ขอมือฟีโน่อย่ากัดมือโดนตบนะขอมือ ว้าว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  คุยกับหมาอยู่ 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 คุย ถ้าตอบได้ก็แสดงว่าฟังภาษาหมารู้เรื่อง ถ้าตอบได้ก็แสดงว่าฟังภาษาหมารู้เรื่องใช่ไหม